มาดูนะทำไมล่ะทำไมเวลากินสมุนไพรแล้วต้องมีภาวะกระทุ้งภาวะกระทุ้งพิษคืออะไรภาวะกระทุ้งโรคคืออะไรคุณเคยรู้จริงไหมทำไมนะคะจึงเกิดภาวะกระทุ้งพิษฟังนะเพราะว่าจริงๆแล้วมนุษย์เรามีธาตุไม่เหมือนกันทำไมบางคนกินไม่เห็นกระทุ้งอะไรสักอย่างเลยกินมาเป็นปีสองปีสามปียังไม่เคยเจอภาวะกระทุ้งอะไรสักอย่างเลยฟังดีๆนะคะเพราะธาตุความสมบูรณ์ของธาตุหรือความสมดุลในเรือนธาตุเราไม่เท่ากันไม่เหมือนกันภาวะกระทุ้งพิษเกิดจากคุณค่ะมีพิษในร่างกายโดยไม่รู้ตัวบางคนไม่รู้ว่าตัวเองมีพิษบางคนไม่เชื่อว่าตัวเองเจ็บป่วยบางคนไม่รู้เพราะว่าคุณฟังนะคะทำไมคุณถึงไม่ป่วยเป็นความดันเบาหวานตั้งแต่อายุยี่สิบล่ะทำไมคุณมาเป็นความดันเบาหวานไขมันหัวใจตอนอายุสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเพราะภาวะพิษต่างๆอะค่ะมันจะซ่อนอยู่ในไขมันของเรานะคะมันจะซ่อนอยู่อะค่ะซ่อนอยู่ในตัวของเราโดยที่มันจะเป็นภัยเงียบมากนะคะบางคนซ่อนอาการเพราะว่าธาตุคุณดีทำไมมันถึงซ่อนอาการอย่างที่ครูบอกค่ะถ้าธาตุเจ้าเรือนดีถ้าธาตุในร่างกายดีแน่นอนค่ะคุณกินอะไรไปมันย่อยสลายได้ไวมาก ทำไมมันต้องเกิดภาวะกระทุ้งล่ะไม่เกิดได้ไหมไม่เกิดได้ค่ะไม่เกิดกับคนที่มีภาวะสมดุลร่างกายดี คนสมดุลร่างกายดีก็ไม่ใช่ไม่ป่วยนะคะฟังนะ คนที่สมสมดุลร่างกายดีธาตุทุกอย่างหยินหยางธาตุร้อนธาตุเย็นหรืออะไรแบบสมดุลดีเวลากินอะไรเข้าไปค่ะจะไม่มีภาวะอะไรเลยจะนิ่งเงียบไม่เห็นรู้เรื่องเลยไม่เห็นได้อะไรเลยกินไปเฉยๆเลยแบบนี้ค่ะพวกนี้เขาก็จะรู้สึกว่าฉันแข็งแรงดีอยู่แล้วฉันไม่จำเป็นต้องกินอะไรเสริมฉันไม่ต้องเป็นต้องมาขับพงขับพิษคอยดูนะคะ มนุษย์ร่างกายของมนุษย์เราอะค่ะมันมีกลไกที่มันมีกลไกอย่างแท้จริงอะค่ะมันทำงานตั้งแต่หัวจรดเท้าเท้าจรดหัวทำงานทั้งวันทั้งคืนยี่สิบสี่ชั่วโมง คุณทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงมากี่ปีแล้วถ้านับเป็นวันกี่วันแล้ว สุดท้ายแล้วกลไกต่างๆเหล่านี้มันล้ามันเหมือนเครื่องจักรนั่นแหละค่ะนะคะแต่มันจะไปล้าตอนไหนคนที่มีภาวะกระทุ้งสมมติว่าคุณนะคะปวดขาปวด อยู่แล้วปวดขาปวดเข่าปวดกระดูกนะคะต่างๆเหล่านี้ค่ะพอกินเข้าไปนะคะประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ถ้าจะเกิดภาวะกระทุ้งนะคะมันจะไม่เกิน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์มันจะมีอาการปวดมากกว่าเดิม ก็เหมือนการกินเข้าไปมันซึมเข้าไปนะคะมันซึมเข้าไปมันต้องการขับพิษให้กับคุณแต่มันต้องไปเรียนรู้ก่อนว่าพิษของคุณมันอยู่ตรงไหนบ้างมันอยู่ตรงส่วนไขมันข้อไขมันกระดูกหรือมันอยู่ในส่วนของเอ่ออะไรอ่ะมันก็ต้องไปเช็คอะค่ะมันจึงทำให้คุณปวดพอมันเช็คมันเซาะมันซึมเข้าไปในไขมันส่วนต่างๆหรือเยื่อเยื่อต่างๆที่มีพิษอะค่ะนั่นแหละช่วงที่มันกำลังทำงานคุณจะปวดค่ะนะคะแล้วสุดท้ายแล้วมันค่อยๆขับในขณะที่ขับมันก็ไม่ได้บอกเรานะว่ามันปวดน้อยลงหรืออะไรเพราะว่ามันก็จะขับจากปัสสาวะอุจจาระทางเหงื่อบางคนจากการอาเจียนบางคนจากการท้องเสียบางคนนี่คือภาวะการขับ แต่ภาวะแบบนี้เกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้เพราะอย่างที่ครูบอกค่ะไม่รู้ว่าคุณมีธาตุอะไรสมดุลดีหรือเปล่าบางคนธาตุน้ำสมบูรณ์ธาตุไฟสมบูรณ์ธาตุนู่นนี่มันก็เลยทำให้คุณนะคะไม่เกิดภาวะที่ไปจับได้แล้วกระทุ้งเอาพิษออกแบบนี้ค่ะเหมือนกับมันไม่เกิดอาการนะคะมันทำคือธาตุคุณมันดีอ่ะการไหลเวียนทุกอย่างมันดีอะค่ะมันจึงทำให้ อ่าพอพอยาสมุนไพรหรือตัวสมุนไพรไปเจอกับพิษตัวนี้จะเอาออกค่ะมันจึงทำให้ไม่ได้เกิดอาการสะเทือนอะไรของคุณเลยอย่างเงี้ยค่ะนะคะทีนี้ฟังนะคะภาวะเหล่านี้นะคะจะเป็นช่วงการเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่ภาวะของการขับพิษเท่านั้นคนส่วนใหญ่จะเกิดภาวะกระทุ้งพิษได้แค่ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เท่านั้นแต่ฟังดีๆไม่เกิดขึ้นครั้งเดียวหรือเกิดขึ้นครั้งเดียวก็ได้สามารถเกิดขึ้นได้สามครั้งห้าครั้งสิบครั้งยี่สิบครั้งได้หมดเลย จากอะไรฟังนะคะมนุษย์เราไม่ได้มีทางหรอกที่คุณจะมีโรคอย่างเดียวนะคะอย่างเช่นคุณอาจจะมีโรค ความดันด้วยเบาหวานด้วยไขมันด้วยหัวใจด้วยโรคปวดกระดูกด้วยโรคข้อด้วยโรคนอนไม่หลับด้วยโรคเครียดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พิษต่างๆเหล่านี้ค่ะบางทีตรงไหนเยอะมันก็จะไปขับตรงนั้นเยอะก่อนนะคะแล้วเสร็จแล้วตรงอื่นมันไม่ได้เป็นเยอะมันก็จะค่อยๆถูกขับถูกอะไรถูกเซาะซึมหาแบบนี้ค่ะพอสักประมาณสามเดือนหกเดือนปีนึงมันก็เพิ่งจะไปเซาะเจอนะคะว่าที่คุณปวดหัวบ่อยๆเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเลือดคุณไม่ดีนี่เองเพราะเลือดคุณจางมากๆน้ำเหลืองคุณไม่ดีแล้วเส้นประสาทของคุณตีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมันไปเจอมันยิ่งทำให้คุณปวดโอ้โหผ่านไปปีนึงคุณปวดหนักมากปวดหัวหนักกว่าเดิมอย่างที่ไม่เคยปวดมาก่อนคุณไม่ต้องห่วงค่ะกินพาราเลยกินยาแก้ปวดเลยเพราะบางอย่างมันเพิ่งไปเจอก็ต่อเมื่อธาตุในร่างกายเรามันไม่สามารถส่งไปซึมให้ได้เจอหมดทุกโรคนะคะเออมันจะเป็นตามกลไกนะคะที่เราก็ไม่สามารถบอกได้กลไกในร่างกายโอเคนะคะภาวะกระทุ้งพิษนะคะ ข้อมูลเหล่านี้นะคะคุณสามารถไปศึกษาหรือหาข้อมูลได้นะคะจากแพทย์แผนไทยตามพระคัมภีร์ตักกศิลานะคะชื่อว่าการขับพิษ ออกมาข้างนอกอวัยวะโดยใช้สมุนไพรนะคะ